การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดอบรมหลักสูตร Onboarding Program ปี 2567 ในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ 3 คือการจัดฝึกอบรมแบบ In-class Workshop สำหรับพนักงานใหม่ สังกัดสำนักงานใหญ่จำนวน 85 คน มีนายสมรการะเกตผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคลร่วมเป็นวิทยากร ในกิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมการเปิดใจ Trusted ไว้ใจเราไว้ใจกัน 7 ปัจจัย ขับเคลื่อนค่านิยมองค์กร ทันโลก บริการดี มีคุณธรรม จากทีมงาน Culture Core Team เพื่อให้พนักงานใหม่ได้เข้าใจค่านิยมองค์กร พร้อมประพฤติตนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรคือ Trusted และมุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และพร้อมปรับเปลี่ยนตัวเองไปกับงานที่ท้าทาย รองรับการที่องค์กรจะก้าวสู่การเป็น Digital Utility ในโอกาสนี้ นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ยังได้ร่วมพบปะกับพนักงานผ่านระบบ WebEx ถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์ รวมไปถึงเป้าหมายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในอนาคต ที่จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากพนักงานทุกคน เพื่อให้การทำงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้